แล้วท่านมาเข้าสิงชบาทำไมขอรับ
ก็อีชบามันน่าสงสารที่สุดในออฟฟิศนี่แล้ว มันถูกพวกมึงกดขี่ข่มเหงไงล่ะ
แต่พวกเราไม่เคยทำอะไรชบาเลยนะคะ
พวกมึงจะไม่ทำได้ยังไง พวกมึงไม่ให้มันลาพาหมาไปโรงเรียนอินเตอร์ พวกมึงทำแบบนี้กับมันได้ยังไง
แล้ว ท่านต้องการอะไรขอรับ
พวกมึงอ่ะก็ต้องให้มันลาพาหมาไปเรียน10 ปี ลาป่วย5 ปีลาพักร้อน2 ปีเรียนทำเล็บ3 ปีเข้าสปา2 ปีเรียนเสริมสวย5 ปี
โอ้โห
เรียน
ท่านเยอะขนาดนั้นใครจะไปให้ได้ผมเตือนท่านดีๆท่านออกจากร่างชบาดีกว่าไหม
กูไม่ออก
ให้โอกาสอีกครั้ง จะออกไม่ออก
กู ไม่ ออก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกเรากลับร่างกันหมดแล้วหรอเย้
แหม ทีนี้ผีออกเร็วใช่นะ แล้วอีผีตัวนั้นน่ะ ขอสวัสดิการเก่งๆ
เฮ้ยหมายถึงเรื่องอะไรหรอ?